Garmin VivoActive สาม นะครับ เครื่องนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่ไม่เร่งไฟกับทางร้าน ร็อคลีไบค์ เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ ก็เป็นแบตเตอรี่ของเดิมนะครับ ที่อยู่ในเครื่องนี้ที่เปลี่ยนออกมาก็ได้รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เซ็นเซอร์ heart rate ก็ยังคงทำงานได้ตามปกติเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ นำไปจับสัญญาณ จี พี เอส ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ การทัชสกรีนก็สามารถทำงานได้ตามปกตินะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะเลื่อนไปที่หน้าวัดอัตราการเต้นหัวใจนะครับ ก็ตรงนี้ก็ต้องรอให้เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจให้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ เพื่อเป็นความมั่นใจ เพื่อที่จะรายงานให้กับลูกค้าทราบแล้วก็ทางร้านนะครับ เดี๋ยวจะวางใหม่นะครับอีกครั้งหนึ่ง นะ การวางบนข้อมือเมื่อกี้ไม่เหมือนการใส่นะครับ ก็ เดี๋ยวจะวางก็ตอนนี้ก็กำลังวัดอัตราการเต้นหัวใจนะครับ ก็รอนะครับ ตรงนี้ นี่นะฮะสามารถวัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติแล้วนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เลื่อนมาใหม่นะครับ นี่นะครับ สามารถทำงานได้ตามปกติก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์เราก็ยินดีให้บริการนะครับ ถ้าหากไม่ได้ชาร์จไฟมาเกิน ห้า โวลต์นะครับ ก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ไม่เร่งไฟของทางร้านร็อคลีไบค์แล้วก็จะดีนะครับ จากตอนแรกเครื่องนี้ที่ส่งมานะครับ ก็ กินพลังงาน สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า นาทีนะครับ แต่อันนี้ กินพลังงานได้ตามปกติแล้วนะครับ เป็นชั่วโมง สอง ชั่วโมงก็ยัง พลังงานไม่ลดนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวจะใส่แบตเตอรี่ของเดิมกลับคืนเข้าไปให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ